ที่ชื่นชอบมากที่สุดก็คือคงต้องเป็น Friday the thirteenth เพราะว่ามันเป็น original คือเราแบบว่าเฮ้ยนี่คือคืนวันศุกร์ที่ สิบสาม จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราไหม มันทำเหมือนกับแบบว่ามันเป็นหนังสยองขวัญที่ ทุกครั้งที่มีศุกร์ที่ สิบสาม เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้
หนังสยองขวัญสำหรับผมที่ผมชื่นชอบเนี่ยมันเป็นหนังที่แบบว่าซาดิสแล้วก็โรคจิตมากๆเลยนะครับผม Human Centipede มนุษย์ตะขาบนั่นเองหรือว่าชื่อเต็มๆเนี่ยเขาบอกว่าจับคนมาทำตะขาบ
Anyone home? We got a flat tire. You have a really lovely home.
Connected via the gastric system. The human centipede.
ในเรื่องเนี่ยก็คือเอาคนเนี่ยเอาปากต่อตูดกัน โดยที่ใช้แม็กเย็บ เป็นหนังสยองขวัญที่แบบว่าสั่นประสาทมากๆ เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครดูตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องได้เนี่ยโรคจิตชัวร์ๆผมก็หนึ่งในนั้นที่ดูจบอะ
หนังสยองขวัญแล้วไม่มีเรื่องจริงๆไม่มีเรื่องไหนชอบอะครับคือผมไม่ดูหนังผีอะครับไม่ชอบดูหนังอะไรน่ากลัวฮะแต่คือที่ดูแล้วรู้สึกดีก็คือชัตเตอร์เอาคนไทยเราเนี่ยเพราะว่าชัตเตอร์นี่คือแบบดังไปถึงเมืองนอกผมว่ามันน่ากลัวจริงๆนะผมดูบางทีผมแบบ หลอนไปเลยกลับบ้านอะกลัวใครมีขี่คออะไรอย่างเงี้ย
หนังสยองขวัญที่ผมชื่นชอบ The Exorcist อะครับ เพราะว่ามันผมว่าน่ากลัวสุดแล้วอะ ดูแล้วแบบ ดูแล้ว คือหลอนอะหลอนแบบนอนไม่หลับเป็นวันอะ เออ ไม่ไหวผมขอไม่ดูแล้วกันแค่นึกถึงก็น่ากลัวแล้วครับ
ก็คงจะเป็นซอครับเพราะติดตามชมทุกภาคเลยนะครับรู้สึกว่าสนุกดีครับ
ซอภาคเจ็ดแล้วมั้งฮะผมเพิ่งเช่ามาดูเมื่อวานนี้เองก็มีการจิ้มลูกกระตาแล้วก็จิ้มกระเดือกจิ้ม <laughs> อะไรกันอย่างนี้ด้วยแล้วก็มีเลือดสาดกระจุยกระจายเลยแล้วก็ผมดูคนเดียวอีกต่างหากก็ อยากให้ทุกคนได้ลองดูนะครับเพราะมันน่ากลัวมากเลย
หนังสยองขวัญที่ผมชื่นชอบตัวผมเองจะชื่นชอบไม่ถึงฆาตกรรมอะฮะก็มันกึ่งกึ่งหนังผี อย่างเช่นชัตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็เรื่องชัตเตอร์ครับผมชัตเตอร์นี่น่ากลัวมากครับชอบแล้วก็เป็นเรื่องเดียวที่ที่ดูครับผม
ชัตเตอร์กับ The Shining ครับชัตเตอร์ผมว่าไอเดียมันดี The Shining ชอบแจ็คนิโคลสันเล่นมากครับ